ประวัติความเป็นมา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และเขตปกครองพิเศษ เขตอารวา ประเทศอิสราเอล ได้ประสานความร่วมมือ จัดทำโครงการความร่วมมือจัดการเรียนการสอน ระดับ ปวส สาขาวิชาพืชศาสตร์ มีเป้าหมายที่จะให้นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ ได้เรียนรู้เทคโนโลยีที่ทันสมัยด้านการเกษตร จากอาจารย์และผู้เชี่ยวชาญชาวอิสราเอล โดยเรียนรู้จากการปฏิบัติงานเกษตรในฟาร์ม ร่วมกับเจ้าของฟาร์ม ณ ประเทศอิสราเอล ปีพุทธศักราช 2543 ได้จัดส่งนักศึกษาไปศึกษาต่อและฝึกงานเกษตรครั้งแรก ในหลักสูตร ปวส.พืชศาสตร์ ทวิภาคี ไทย-อิสราเอล รุ่นที่ 1 จำนวน 40 คน และเปิดการเรียนการสอนดังกล่าว ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด โครงการมีความก้าวหน้าได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีนักศึกษาเป็นรุ่นที่ 14 จำนวน 110 คน ซึ่งกำลังศึกษาต่อและฝึกงานเกษตร ณ ประเทศอิสราเอล ภายใต้การเรียนการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม และวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ โดยมีนายชาติชาย เกตพรหม ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด เป็นประธานโครงการ การดำเนินงานของโครงการ 1. รับสมัครผู้สำเร็จการศึกษาระดับ ปวช หรือกำลังศึกษาในระดับ ปวส. 1 จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีทั่วประเทศ หรือมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่าที่มีคุณสมบัติตามเงื่อนไขของโครงการ 2. รายงานตัวและปฐมนิเทศนักศึกษา 3. ลงทะเบียนเรียนรายวิชาตามหลักสูตร และแยกย้ายไปฝึกเตรียมความพร้อม ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม และวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ โดยคณะกรรมการของโครงการได้จัดกิจกรรมเพื่อฝึกความพร้อมก่อนการเดินทางของนักศึกษาในด้านต่างๆ ดังนี้ ระเบียบวินัย ความสามัคคีในหมู่คณะ ความอดทนและความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษาทั้ง3แห่ง ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกาย ทักษะเกษตรด้านพืชศาสตร์ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ ทักษะชีวิตและสังคม รวมถึงการศึกษาดูงานฟาร์มเกษตรกร 3-5 ครั้ง ก่อนการเดินทางไปอิสราเอล การเรียนที่ประเทศอิสราเอล นักศึกษาในโครงการความร่วมมือจัดการเรียนการสอน ปวส.พืชศาสตร์ ทวิภาคี จะต้องศึกษาและปฏิบัติงานงานฟาร์ม ณ ประเทศอิสราเอล เป็นระยะเวลา 10 เดือน ในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง พุทธศักราช 2546 ประเภทวิชาเกษตรกรรม สาขาวิชาพืชศาสตร์ จำนวน 14 รายวิชา รวม 45 หน่วยกิต โดยมีอาจารย์ชาวอิสราเอลเป็นผู้สอน กิจกรรมการเรียนการสอนมีดังนี้ 1. การเรียนในชั้นเรียน เป็นการสรุปหัวข้อเนื้อหารายวิชา และซักถามข้อสงสัยจากการปฏิบัติงานฟาร์ม จากอาจารย์ นักวิชาการ และเจ้าของฟาร์ม สัปดาห์ละ 1 วัน 2. การทำมินิโปรเจกต์ เป็นการเรียนการสอนโดยใช้งานทดลอง นักศึกษาต้องทำงานทดลองคนละ1เรื่อง ภายใต้การดูแลของเจ้าของฟาร์ม และอาจารย์ที่ปรึกษาชาวอิสราเอล ตั้งแต่การวางแผนการทดลอง ดำเนินการทดลอง เก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลและนำเสนอ ซึ่งเจ้าของฟาร์มจะได้นำผลการทดลองไปเป็นองค์ประกอบการตัดสินใจในการปลูกพืชฤดูกาลต่อไป 3. การศึกษาดูงาน มีการจัดศึกษาดูงานตามฟาร์มประกอบรายวิชาทางการเกษตร สถานีวิจัยพืชผักและผลไม้ รวมถึงการศึกษาดูงานทางประวัติศาสตร์ ตามสถานที่สำคัญของประเทศอิสราเอล 4. การปฏิบัติงานฟาร์ม นักศึกษาจะได้เข้าฝึกปฏิบัติงานเกษตรในฟาร์มฟาร์มละ1คน ซึ่งการเรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำงาน ก่อนสิ้นสุดการเรียนการสอน นักศึกษาโครงการจะต้องนำเสนอผลงานมินิโปรเจกต์ทุกคนจึงจะผ่านการประเมิน เมื่อสิ้นสุดการเรียนการสอนและเดินทางกลับถึงประเทศไทย นักศึกษาโครงการจะต้องนำเอาความรู้ที่ได้รับจากการเข้าโครงการและการฝึกงาน ณ ประเทศอิสราเอลมาประยุกต์ใช้ในการทำโครงการเกษตรในสถานศึกษา ทั้งนี้นักศึกษาจะได้รับการพัฒนาโดยเข้ารับการอบรม การพัฒนาทักษะนักศึกษาไทยอิสราเอล สู่การเป็นผู้ประกอบการใหม่ ตัวอย่างโครงการเกษตรที่นำความรู้จากอิสราเอลมาประยุกต์ใช้ในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดมีดังนี้ 1. โครงการปลูกไม้ดอกเมืองหนาวด้วยระบบน้ำหยด 2. โครงการปลูกพืชผักครบวงจร 3. โครงการปลูกข้าวโพดหวาน ในภาคเรียนสุดท้ายก่อนสำเร็จการศึกษา นักศึกษาจะนำเสนอโครงการทั้งหมดที่ดำเนินการ โดยนำเสนอในรูปแบบบรรยาย ทั้งภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษ รวมทั้งนำเสนอภาคโปสเตอร์ทุกปี ความสำเร็จของโครงการ นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบัน มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงทั้งหมด 2,079 คน ได้เข้าสู่ตลาดแรงงานและศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีในสถานศึกษาต่างๆ เช่น มหาวิทยาลัยแม่โจ้ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยราชมงคล มหาวิทยาลัยราชภัฏ ซึ่งคณะทำงานของสถานศึกษาและ iCAT ได้มีการติดตามผลผู้สำเร็จการศึกษาอย่างเป็นระบบบทสรุป โครงการความร่วมมือจัดการเรียนการสอน ปวส.พืชศาสตร์ ทวิภาคี ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กับ Arava International Center for Agriculture Training Israel เป็นโครงการที่ดีที่สามารถพัฒนาการเรียนการสอน พัฒนาผู้เรียน และพัฒนาอาชีพเกษตรได้ในระดับดีมาก อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศไทยกับประเทศอิสราเอล ในการร่วมกันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และพัฒนาความรู้ด้านการเกษตรให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น ตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นให้แก่เยาวชน และผู้ประกอบวิชาชีพด้านเกษตรได้ว่าเป็นอาชีพที่มีความมั่นคง และสามารถดำรงชีพได้อย่างมีความสุข และมีผู้สืบทอดอาชีพนี้สืบไป